ได้ ฉีด อย่างเราอย่างเขาลายเนี่ย ต้องให้เป็นสีทองใสๆอย่างเงี้ยจะดีที่สุด
อืม
ถ้าเป็นพวกฝุ่นเกาะติดมีคราบดำๆดำๆอ่ะ ให้เราใช้ตัวเนี้ยฉีดไปเลย แล้วใช้แปรงขัดๆหรือไม่ก็ cotton bud สอดเข้าไปขัดๆถูๆให้มันสะอาด
อืม
มันเป็นสเปรย์ไล่ความชื้นฉีดได้ไม่เป็นไรพี่แต่อย่าใช้น้ำล้าง
อืม
ได้ถูกแล้ว
ใช่ครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตรงเนี้ยฉีดได้หมดเลย
อืม
พวกอย่างพวกมอเตอร์เนี้ยพี่พวกช่องพวกข้างในเนี่ยเราใช้ตัวนู้นฉีดได้ถ้ารู้สึกว่ามันเปียกน้ำเปียกฝนนะเรารู้สึกมันเปียกใช่
ฉีด อ๋อ
พวกนี้ใช้ฉีดได้หมดเลยพี่ ฉีด AC
และไอ้ตัวนี้
แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครเอาน้ำล้างโดนเท่าไหร่
อ๋อ
ให้ใช้เป็นอันนี้ดีกว่า ทำได้หมดเลยพี่พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ก็จะมีตัวนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่ากิโลเซนเซอร์กิโล
อืม
วัดน้ำหนักถังว่าเราใส่ไปกี่ลิตรแล้ว อันนี้
ตัวนั้นนะ
ก็3 เดือนเหมือนกันครับ ระบบน้ำ
<laughs> 3 เดือน
ระบบน้ำ3 เดือนหมดเลยพี่
หมอยา